ต่อไปแบบฝึกหัด 6.14 หน้า 57 นะคะ ให้นักเรียนสร้างเส้นตรงตามข้อกำหนดนะคะ ข้อที่ 4 สร้างเส้นตรง ON ให้ขนานกับเส้นตรง GH โดยให้มีระยะห่างจากเส้นตรง GH 3 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลากเส้นให้ตั้งฉากกับเส้นตรง GH และมีความยาว 3 เซนติเมตรนะคะ จะต้องตั้งฉากทั้งสองเส้นนะคะ และความยาวก็ยาวเท่ากับ 3 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ ลากเส้นตรง 1 เส้นนะคะ ตั้งชื่อให้เป็นเส้นตรง ON นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ สร้างเส้นตรง HK ให้ขนานกับเส้นตรง PQ โดยให้มีระยะห่างจากเส้นตรง PQ 2.6 เซนติเมตร ลากเส้นตรงให้ตั้งฉากกับเส้นตรง PQ โดยให้มีระยะห่าง 2.6 เซนติเมตรนะคะ ลาก 2 เส้นนะคะ ให้ตั้งฉาก ให้ตั้งฉากทั้งสองเส้นนะคะ และระยะห่างเท่ากับ 2.6 เซนติเมตร ต่อไปค่ะ เราก็ลากเส้นต่อนะคะ จากจุดปลายได้เป็นเส้นตรง ตั้งชื่อว่าเส้นตรง HK นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ สร้างเส้นตรง MN ให้ขนานกับเส้นตรง KL โดยให้มีระยะห่างจากเส้นตรง KL 4 เซนติเมตร นักเรียนลากเส้นให้ตั้งฉากกับเส้นตรง KL นะคะ และให้มีระยะห่าง 4 เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ตั้งฉากกับเส้น KL และมีระยะห่าง 4 เซนติเมตร ต่อไปลากเส้นตรงผ่านจุดปลายของเส้นที่เราลากไว้นะคะ ได้เป็นเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง KL นะคะ ตั้งชื่อเป็นเส้นตรง MN ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนใช้ไม้บรรทัด ช่วยในการลากเส้นให้ตรงและวัดระยะห่างให้เท่ากับที่โจทย์กำหนดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเส้นที่ลากออกมาจะต้องตั้งฉากกับเส้นตรงที่กำหนดไว้นะคะ